สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งาน โปรแกรม Bplus MINI ERP เรื่อง การสร้างบัญชีธนาคาร การสร้างบัญชีธนาคาร คือการนำบัญชีธนาคารที่ท่านใช้งานในปัจจุบันในกิจการ มาเปิดเพิ่มในโปรแกรม เมื่อบันทึกเอกสารเกี่ยวกับการรับชำระหรือการจ่ายชำระ โปรแกรมจะสรุปยอดเงินคงเหลือในบัญชีธนาคาร และการเคลื่อนไหว หรือที่เรียกว่า Bank Statement เพื่อให้ท่านนำ Bank Statement ในโปรแกรมเทียบกับ Bank Statement จริงได้ทันที พร้อมกับผูกผังบัญชีกับบัญชีธนาคารที่เราสร้าง เพื่อให้โปรแกรมทำการลงบัญชีอัตโนมัติ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างการสร้างบัญชีธนาคารคือ ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาตลิ่งชัน เลขที่บัญชีธนาคาร หนึ่ง สอง สาม ขีด ศูนย์ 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 ขีด ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ประเภทบัญชีธนาคารเป็นกระแสรายวัน วิธีการสร้างในโปรแกรมสามารถทำได้ดังนี้ ให้ท่านมาที่การตั้งค่า เลือกฝ่ายการเงิน จากนั้นมาที่ตั้งชื่อบัญชีธนาคารและสมุดเงินสดค่ะ ดับเบิลคลิกที่บัญชีธนาคาร จะเจอบัญชีธนาคารที่โปรแกรมยกตัวอย่างในการสร้างไว้ให้เราค่ะ ท่านสามารถคลิกขวาแก้ไขรายการ ยกตัวอย่างในการแก้ไขคือ บัญชีธนาคารกระแสรายวัน กรุงเทพ ท่านจะทำการเพิ่มเลขที่ธนาคารเป็น สอง ศูนย์ สอง ขีด ศูนย์ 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 สอง สาม สี่ ขีด หนึ่ง จากนั้นเลือกธนาคารให้ตรงกับบัญชีธนาคาร เลือกประเภทบัญชีธนาคารค่ะ ใส่ชื่อบัญชีธนาคารค่ะ ยกตัวอย่างบริษัทตัวอย่าง Bplus Mini จำกัดค่ะ ใส่เลขที่บัญชีธนาคาร ชื่อสาขาตลิ่งชัน เมื่อเรียบร้อยแล้วให้ท่านกดปุ่มบันทึก ในกรณีที่ท่านต้องการสร้างเพิ่ม ท่านก็สามารถกดปุ่มเพิ่มเติมค่ะ เลือกเพิ่มธนาคาร โปรแกรมจะปรากฏหน้าจอให้ท่านใส่รหัสธนาคารค่ะ ยกตัวอย่างในการสร้างในวันนี้คือ เอส ซี บี ให้เราใส่เป็นตัวย่อ เอส ซี บี ขีด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ชื่อบัญชีธนาคารคือบัญชีเดินสะพัดธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี หนึ่ง สอง สาม ขีด ศูนย์ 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 ขีด ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นเลือกรหัสบัญชีที่ท่านต้องการให้ทำการลงบัญชี ในกรณีที่ท่านเลือกรหัสบัญชี และไม่มีรหัสบัญชีตรงนี้ขึ้นมาให้เลือก ท่านต้องทำการเพิ่มผังบัญชีเพิ่มเติมค่ะ วิธีการเพิ่มผังบัญชีสามารถศึกษาได้จากวิดีโอแนะนำการใช้งาน วิธีการสร้างผังบัญชีค่ะ กำหนดเลือกธนาคาร ชื่อสาขาตลิ่งชัน ใส่เลขที่บัญชีธนาคาร ชื่อบัญชีธนาคารที่เปิดกับธนาคารไทยพาณิชย์เป็นบริษัทตัวอย่าง Bplus MINI ERP จำกัดค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เรากดปุ่มบันทึก จากนั้นกดปุ่มปิด ท่านจะเห็นบัญชีธนาคารที่ท่านทำการเพิ่มเติมค่ะ ท่านก็สามารถนำบัญชีธนาคารดังกล่าว ไปบันทึกเอกสารใบเสร็จรับเงิน เพื่อรับเงิน ไปบันทึกเอกสารใบจ่ายชำระเงินเจ้าหนี้ เพื่อทำการจ่ายชำระหนี้เป็นบัญชีธนาคารค่ะ